เรื่องเล่า คืนต้องห้ามที่สถานีลาดหาย เมธนักศึกษาหนุ่มปี สี่ คณะนิเทศศาสตร์ ได้รับมอบหมายให้ทำโปรเจกต์ถ่ายสารคดีเกี่ยวกับสถานที่ร้าง เขาพร้อมเพื่อนอีกสองคน โบ๊ทกับนก จึงเลือกสถานีลาดหาย เพื่อให้ดูน่ากลัวและเหมาะกับสารคดี แต่ชาวบ้านเตือนว่า อย่าไปตอนกลางคืน โดยเฉพาะหลังเที่ยงคืน มันเป็นเวลาที่รถไฟวิญญาณมา ทั้งเมธและเพื่อนคิดว่าเป็นเรื่องหลอกเด็ก จึงตั้งใจจะไปถ่ายช่วงห้าทุ่มจนถึงตีสอง พวกเขามาถึงตอน ยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบห้านาที พร้อมไฟฉาย กล้องและโดรน ทันทีที่ก้าวลงจากรถ ลมเย็นจัดก็พัดสวน เหมือนลมจากใต้พื้นดิน ชานชาลามืดสนิท มีเพียงไฟถนนกระพริบพริบเหมือนจะดับทุกเมื่อ มีเงาของใครบางคนยืนอยู่ปลายราง แต่พอฉายไฟไปก็หายไปทันที นกเริ่มขนลุก แต่ยังคงเดินต่อ ระหว่างถ่ายภาพนิ่ง โบ๊ทเห็นผู้หญิงใส่ชุดขาวยืนก้มหน้าอยู่ข้างราง เขานึกว่าเป็นนางแบบหรือคนผ่านมา จึงจะเข้าไปถาม แต่พอเดินเข้าไปใกล้ กล้องจับได้ว่า ไม่มีขา ร่างนั้นลอยเหนือพื้นประมาณหนึ่งคืบ และหันหน้าช้าๆ เผยให้เห็นใบหน้าที่เน่าเหมือนศพจมน้ำหลายวัน โบ๊ทกรีดร้องลั่น แต่เมธกับนกยังไม่เห็นเจอของจริง เห็นแค่ในกล้อง หญิงชุดขาวเดินถอยหลังกลับไปบนราง และจมหายเข้าไปในพื้นราง เหมือนลงบันไดใต้ดิน ทั้งสามเริ่มไม่แน่ใจว่าจะถ่ายไหม แต่เพื่อโปรเจกต์จึงตัดสินใจถ่ายต่อ เวลา ศูนย์ศูนย์นาฬิกาสิบสี่นาที ชานชาลาเริ่มสั่นเหมือนพื้นกำลังสั่นด้วยแรงอะไรบางอย่าง เมธเงี่ยหูฟัง แล้วได้ยินเสียง เสียงเหล็กกระทบเหล็ก เสียงหวูดรถไฟ เสียงผู้โดยสารคุยกันเบาๆเหมือนอยู่ไกลๆ แต่เมื่อหันไปดูทางรถไฟ ไม่มีอะไรเลย มีแต่ความว่างเปล่าและเงามืด ทันใดนั้น ไฟทุกดวงดับสนิท ความมืดกลืนทุกอย่าง เหลือเพียงเสียงรถไฟที่ใกล้เข้ามา เสียงกระแทกของล้อเหล็ก เสียงหวีดดังแทบหูแตก แล้วรถไฟโบราณสีสนิมเลือด เหมือนรถไฟสมัยสงครามโลก ก็โผล่ขึ้นจากความมืด แต่มันโปร่งใส เห็นทะลุไปด้านหลัง รถไฟแค่ภาพเงา แต่เสียงของมันกลับดังเหมือนของจริง ไฟในขบวนสว่างขึ้นทีละโบกี้ และในนั้นเต็มไปด้วยศพผู้โดยสารที่นั่งนิ่ง ๆ ไม่มีหัว บางคนเอียงคอผิดรูป บางคนมีเลือดไหลลงมาจากเบาะ ขบวนรถไฟหยุดตรงหน้าเมธประตูเปิดออก แต่ในนั้นไม่มีลม ไม่มีความร้อน ไม่มีสัญญาณของชีวิต มีเพียงกลิ่นเน่า และเงาของคนจำนวนมากกำลังยืนรออะไรบางอย่าง เสียงกระซิบดังรอบตัว ขึ้นมาสิ มากับเรา เวลากลับบ้านของเรามาถึงแล้ว นกเริ่มร้องไห้ เพราะเธอเห็นในบานกระจกของรถไฟ ร่างของเธอเองยืนอยู่ในนั้น แต่หน้าเธอถูกเหล็กกดจนบุบ เลือดไหลท่วมเสื้อ โบ๊ทถ่ายวิดีโอไว้ แต่จู่ๆโทรศัพท์ก็ร้อนจัดจนถือไม่ไหว กล้องหล่นลงพื้นและถ่ายเองโดยอัตโนมัติ ในภาพเห็นคนไม่มีหัวเดินวนรอบสามคนช้าๆ เมธตะโกนให้ทุกคนวิ่ง แต่พอหันหลังกลับ ทางเดินกลับเต็มไปด้วยผู้โดยสารผีหัวขาดเดินเรียงแถวเข้ามา เดินช้าที่สุดในโลก แต่ใกล้เข้ามาทุกวินาที ทั้งสามวิ่งเข้าไปในอาคารสถานีร้าง ประตูไม้ขึ้นราเหมือนจะพัง กลิ่นอับชื้นผสมกลิ่นสนิมคมจนแสบจมูก ในอาคารเต็มไปด้วยของเก่า ตู้ล็อกเกอร์ผุพัง ป้ายประกาศเตือนภัยน้ำท่วมเมื่อ สี่สิบ ปีก่อน แล้วเมธก็เจอสมุดเวรเจ้าหน้าที่ประจำสถานีเก่าๆเล่มหนึ่ง เขาเปิดอ่าน หน้าสุดท้ายมีข้อความเขียนไว้ด้วยลายมือสั่นๆว่า ศูนย์ศูนย์นาฬิกายี่สิบสามนาที รถไฟขบวนมรณะกลับมาอีกครั้ง ผู้โดยสารที่ตายยังคงขึ้นลงอยู่ ผมได้ยินเสียงคนตะโกนอยู่ใต้ราง ถ้าใครพบสมุดเล่มนี้ จงอย่าเข้าใกล้สถานีหลังเที่ยงคืน ทันใดนั้น เสียงเคาะกระจกดังก๊อกก๊อกก๊อก ทั้งสามหันไปดู เป็นหัวของผู้ชายที่เคยเป็นเจ้าหน้าที่ หัวลอยอยู่หลังหน้าต่าง เลือดเปื้อนกระจกเป็นทาง ดวงตาเหลือกจนแทบหลุดออกมา ออกไป ออกไป ก่อนที่มันจะมา เสียงของมันผิดเพี้ยนเหมือนพูดผ่านน้ำลึก ประตูห้องควบคุมเปิดเองช้าๆ ลมเย็นเหมือนพัดมาจากใต้พื้น บันไดเก่าที่แทบจะพังนำลงไปที่ห้องใต้ดินของสถานี ซึ่งเดิมใช้เป็นที่เก็บศพผู้ตายจากอุบัติเหตุเมื่อหลายสิบปีก่อน พอลงไปถึงกลิ่นศพเก่าโจมตีแรงจนแทบอาเจียน ผนังมีรอยเล็บที่ขูดไว้ยาวหลายเมตร เหมือนคนเคยพยายามปีนหนีออกมา พื้นเต็มไปด้วยรอยเลือดแห้ง แล้วมีเสียงร้องเบาๆจากมุมห้อง เสียงเด็กผู้หญิง ช่วยด้วย นกส่องไฟไป เห็นเด็กผู้หญิงอายุประมาณเจ็ดขวบ ผมยาวเปียกเหมือนเพิ่งขึ้นจากน้ำ แต่ขาของเธอบิดผิดรูป เหมือนถูกทับด้วยเหล็กหนัก นกรีบวิ่งไปหา แต่เมธคว้าเธอไว้ทัน เพราะในเงาสะท้อนของไฟฉาย เด็กคนนั้นมีหน้าเป็นรู ตรงกลางโล่งเหมือนถูกคว้านออก และกำลังยิ้ม ตอนนั้นเอง พื้นสั่นแรงเหมือนแผ่นดินไหว เสียงหวีดรถไฟดังจากใต้พื้น ทั้งสามรู้ทันทีว่ารถไฟผีกำลังวิ่งอยู่ใต้ดิน เสียงคนกรีดร้อง เสียงกระแทกของเหล็ก เสียงกระดูกหัก ดังลั่นอยู่ข้างหูราวกับอยู่ในห้องเดียวกัน ผนังเริ่มแตกออก เผยให้เห็นซากกระดูกจำนวนมากถูกอัดแน่นเหมือนอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์ กระดูกบางชิ้นยังขยับได้ บางหัวกะโหลกร้อง คืนเราไป ให้ที่นั่งเราคืนมา โบ๊ทสติแตกวิ่งหนีขึ้นไปบนชานชาลา นกตามไป แต่เมธถูกมือเย็นจัดจับข้อเท้าไว้ มือสีเทาซีด เหมือนมือศพจมน้ำ มันดึงเขาลงไปในหลุมที่เปิดออกเองตรงกลางพื้น เสียงจากด้านล่างดังขึ้นพร้อมกันหลายร้อยเสียง มาเป็นผู้โดยสารของเรา เมธตกลงไปในความมืด ร่างกระแทกกับพื้นแข็ง เขาลืมตาขึ้น พบว่าตัวเองอยู่ในโบกี้รถไฟเก่า ที่เต็มไปด้วยผู้โดยสารผีหัวขาดนั่งมองเขาพร้อมกัน หญิงชุดขาวที่โบ๊ทเคยเห็น เดินเข้ามาใกล้ ยื่นตั๋วรถไฟที่เปื้อนเลือดให้เขา ถึงเวลาของเธอแล้ว รถไฟเคลื่อนออกช้าๆ เสียงเหล็กเสียดสีดังสนั่น ไฟในโบกี้กระพริบรัว ทุกดวงตาของผีมองเมธไม่กระพริบ จากนั้นทุกอย่างก็ดับวูบ เช้าวันรุ่งขึ้น ตำรวจพบเพียงนกกับโบ๊ทที่หมดสติกลางชานชาลา แต่เมธไม่พบร่าง เหลือเพียงสมุดเวรหน้าใหม่วางอยู่บนพื้น เขียนด้วยลายมือของเมธเองว่า คืนนี้ผมเป็นคนขับรถไฟวิญญาณ โปรดอย่าเข้ามา สถานีลาดหาย ปิดตายตลอดกาล